สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่บางกอกเวิลด์สวนสยามนะคะ ยามฝนพรำพรำ ฝนตกปรอยปรอยนี่นะคะ ยังเปียกนะคะ เปียกน้อยๆได้บรรยากาศมาก อ้าว หันหน้ามาทางนี้หน่อยนึง เปียกฝนไม่มีแดดแต่ใส่หมวกนะคะ ไม่มีแดดแต่ใส่หมวกเพราะมีฝนพรำ นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศของบางกอกเวิลด์นะคะ มีคนถ่ายรูปด้วย มีสองหนุ่มสาว ตรงนี้เป็นเรือสำเภานะคะ เห็นไหมเอ่ย เป็นเรือสำเภานะคะ ยามฝนพรำฝนพรำไม่พรำ ให้ดูว่าพื้นเปียกไหม ดูพื้นหรือดูเรือไม่รู้ล่ะ เก็บภาพประมาณนี้นะคะ เราอยู่ที่ สะพานนะคะ สะพานแล้วข้างหน้านะคะ จะเป็นอนุสาวรีย์นะคะ ที่เขียนว่า บางกอกเวิลด์ค่ะ เก็บภาพให้ดูประมาณนี้ก่อนนะคะ ในมุมยามฝนพรำค่ะ มีความสุขทุกท่านค่ะ บ๊ายบาย